มันกระแสมันแรง คนเล่นเยอะ
พี่โน้ตครับแนะนำคันที่หาค่อนข้างยาก
ค่อนข้างยากเหรอ จะเป็นตัวนี้มากกว่า ที่หายาก
อืม
แล้วก็ราคาก็จะสูงด้วย จะมีตัวนี้ แล้วก็จะมีตัว ห้าสิบ ปีชน
ยากยังไงพี่
หาสวยๆลำบาก ถ้าสวยปุ๊บคือราคามันจะสูงเลย เพราะพวกนี้เขาผลิต เขามีกำหนดของเขา ประมาณ กี่คันของเขาแล้วแต่ ใช่ เขามีกำหนด เขาไม่ได้ผลิตตลอด อันนี้จะเป็นโคม ห้าสิบ ปีเหมือนกัน ที่หายาก
ครับ ครับ
แล้วแพงด้วย นอกนั้นก็จะเป็นคาบู
และ ครับ
อันนี้จะเป็นคาบู
ครับ
คาบูตัวนี้มันจะอยู่ สามสิบ ปี ก็จะเล่น สามสิบ ปี อันนี้ตัวเลโท ตัวนี้ตัวปีเก่าหน่อย
ครับ
ตัวโคม ไอตัวทองสีทองทั้งคัน ตัวนี้จะเป็นตัวเก่า
อืม
อันนี้จะเป็นบาจาปี
ครับ
หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง มันจะมีสองปี
ครับ
มี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง กับ หนึ่งเก้าเก้าสอง หนึ่งเก้าเก้าสอง ก็จะเป็นโชค โชคสีฟ้า ตัวนี้เป็นปี
อ๋อ
หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง
ครับ
ใช่ สภาพก็ยังสวยอยู่ ไมล์ก็ประมาณ แปดร้อย แล้วก็มีกอริลล่า ไอ้พวกนี้จะเป็นกอริลล่าตัวศูนย์โล
ครับอ๋อ
เป็นรถใหม่ พวกนี้เป็นรถใหม่ ไม่ ไม่ ไม่ได้ใช้
ครับ
ผมซื้อมาเก็บไว้ หัวฉีดก็จะมีสกอตดำ ที่เป็นศูนย์โลอีกคันหนึ่ง
อ๋อ
ก็จะมีศูนย์โลบ้าง ไอ้นี้ก็จะเป็นโมโตคอมโปที่เป็นรถที่ พับได้
ไอศูนย์โลนี่เก็บหรือ
เก็บครับ
โอเคพี่
เก็บ ทำสรรพสามิตไว้แล้ว
ครับพี่
อันนี้จะเป็น เค ที เอ็ม ที่เหลือไว้แค่คันเดียว เอาไว้ขี่เป็น เค ที เอ็ม แปดสิบห้า ตอนแรกมีเป็น Yamaha เป็น วาย แซด แปดสิบห้า เหมือนกัน แต่อัตราเกียร์ทดของมันตัว Yamaha มันสั้น ตัวนี้ยังขี่ใช้งานได้ปกติดีกว่า ส่วนตัวนี้จะเป็น Honda อี แซด ไนน์ เครื่อง เก้าสิบ คือมันหาได้ยากมาก สวยๆ ขี่ดีนะ เก้าสิบ ซีซี
อันนี้ก็เอาเข้ามาจากนู่นเหมือนกัน
ใช่ครับ
ครับ
ปกติแล้ว อี แซด ไนน์ มันจะเป็นรถ เขาจะมีข้างหน้าเป็นคล้ายๆสกี ข้างหลังเป็นล้อหนาม แต่ทีนี้ญี่ปุ่นเขาเอามาขี่ตามท้องถนน เขาก็เลยเปลี่ยนล้อ ล้อรถเครื่อง ตัวนั้นก็เป็น เอ็กซ์ อาร์ ห้าสิบ พวกนี้ก็จะเป็น เอส อาร์ ห้าสิบ ซีซี สองคัน ตัวนี้เป็น แปดสิบ ครับ แปดสิบ จะอยู่ตรงนี้ เขาจะมีตัวเลขของเขา
แปดสิบกับห้าสิบความนิยมในบ้านเราอ่ะมันมีเยอะขนาดไหนพี่
แล้วแต่คนชอบเลยครับ แต่ตัว ห้าสิบ มันจะถูกกว่าตัว แปดสิบ เขาก็เลยมีคนขี่ ห้าสิบ ซะส่วนเยอะ ถ้าเขาเอามาทำเครื่องนะ
ครับ
มันก็ราคามันก็ไม่สูง ก็ยังกดอยู่ ก็ตอนนี้ก็ยังซื้ออยู่ เพราะเดี๋ยวมันก็จะมีเข้ามาอีกสองคัน มี แปดสิบ หนึ่งคัน แล้วก็มี ห้าสิบ อีกหนึ่งคัน
นี่ก็คือเป็นของ
สะสม
สะสมนะพี่นะ
ใช่
แต่ถ้าคน
แต่ใช้งานได้
คนอยากสอบถามอะไรยังไงก็
ปกติ ได้ครับ
คุยได้ใช่ไหมพี่
คุยได้ครับ เรื่องทำเอกสารหรือเรื่องรถ
ครับ
พวกนี้ก็คุยได้ครับ
ครับพี่
ก็ Facebook อย่างเดียว ชื่อปิยวัฒน์ตายตัวเลย ปิยวัฒน์ทวีวุฒิธนพงศ์เลย มันก็จะขึ้นมา
ภาษาไทย
ภาษาไทยเลย
ครับผม พี่โน้ตเริ่มต้นเล่นรถมอเตอร์ไซค์จากอะไรครับพี่
ตอนแรกเราก็เล่นกับรถป๊อปก่อน แล้วพอรถป๊อปเราเบื่อแล้ว เพื่อนเขาแนะนำให้มาเล่นมังกี้ ก็ตามมาเรื่อยๆ
ทำไมถูกใจรถเล็ก
ตัวเราเล็กด้วยครับ เราก็เลยไม่ไม่นิยม ขี่รถคันใหญ่ ใช่ เป็นพวกบิ๊กไบค์อย่างนั้นนะ ผมก็ไม่เอา เน้นเล่นเดิม เล่นของเดิมอย่างเดียว เพราะเราไม่รู้เรื่องการแต่งของมันเลย ผมเพิ่งมาเล่นได้ประมาณสักสองปีครับ เราก็ซื้อมาเก็บ แล้วก็ทำเอกสาร
อย่าบอกนะว่าไอ้ที่พวกผมเห็นอยู่นี่คือ
ครับ
สองสามปี
แค่สองปีครับ
ไปสนใจอะไรในตัวของมังกี้ก่อน
อารมณ์เวลาขี่ อาจจะไม่เร็วมาก แต่มันมันเหมาะสมกับเรามากกว่า ใช่ มันคันเล็ก
แต่ว่าการขับขี่ handling อะไรก็
นิ่มครับ ขี่ดีเลย มันขี่ดี มันรูปทรงของมันด้วย มันเลยเราเลยชอบ
คันแรก
เออ จะเป็นคาบู ใช่ เป็นพวกคาบูที่เราเพิ่งเล่น แต่ทีเนี้ยคาบูแล้วเพื่อนก็บอกว่าทำไมไม่หาหัวฉีดมา
ครับ
เราก็เลยเริ่มขยับลองเรียนรู้ก่อนว่าหัวฉีดเป็นยังไง ก็จะเอาเป็นพวกหัวฉีดมาลองขับดูว่าเป็นยังไงบ้าง สมัย ที่เราเล่นกันเป็นแบบแดดพวกอะไรพวกนี้มันจะเป็นคาบู ชอบเสียงคาบูมากกว่า เครื่องคาบูมันแลแบบดุดันกว่า เราก็คิดว่าไหนๆเสียตังค์แล้ว เราก็หาตัวที่มันหาซื้อยากหน่อย เป็นตัวพิเศษ อย่าง Adventure ห้าสิบ ปี คุมะมง
อืม
ครับ แล้วก็มีพวก ห้าสิบ ปีโคม อะไรพวกนี้เป็นพวก limited เราก็จะเน้นพวกนั้นมากกว่า ตอนแรกเราก็หาซื้อตามเน็ต เหมือนราคามันไม่ได้ ราคาเราซื้อในราคาแพง เราก็หาพวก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 ก็แนะนำมาว่าคนนี้รับประมูลนะ รับนำเข้านะ เราก็ลองให้เขาทำ ราคาถูกใจเรา เราก็เอา ก่อนหน้าสองสามสองปีเนี้ยชอบ แต่คือทุนทรัพย์เราไม่มี
อ๋อ
แต่เราไม่ได้ชอบพวกนี้ เพราะตอนแรกเราไม่รู้ว่าพวกนี้มันคืออะไร เรารู้แค่รถป๊อป ใช่ พวก แดด เค อาร์ อะไรพวกนี้ เราก็ยังไม่มี ยังไม่มีทุนที่แบบจะต้องไป เอาในราคาขนาดนั้น
เล่นพวกนั้นมา รู้แล้วเข้าใจแล้ว
ใช่
มันก็เหมือนอยากจะขยับไปเล่นอะไรอย่างอื่นที่ที่มันเกินที่เรา
ใช่ ก็พวกนั้นมันมันอยู่ในบ้านเราอยู่แล้ว เราเล่นแล้วเราเบื่อ เราก็เลยขยับมาเก็บพวกนี้ดีกว่า ไอ้คันแรกๆที่เป็นคาบูเราก็เหมือนแบบยังยังยังไม่สวย เต็มที่เราก็ขายไปบ้างในราคาถูก แล้วเราก็หาซื้อที่มันของแท้เข้ามา สีแท้รถแท้เข้ามาเพื่อมาเก็บ ก็จะเริ่มจากคาบูพวกเนี้ยมันก็ยังเป็นแบบไม่เดิมมาก เราอยากได้เดิมๆสวยๆคาบูเดิมรถห้าสิบปีสามสิบปีสี่สิบปีอะไรพวกเนี้ยมันอยู่ที่ ความอยากได้แล้วก็อารมณ์การขี่มันจะไม่เหมือนกัน ที่จริงเขาบอกว่าเออขี่มังกี้มันก็เหมือนกันทุกคัน แต่เวลาขี่แต่ละคันไม่เหมือนกัน
ถ้าคุณไม่เคยลอง
ใช่ไม่จริงไม่จริง แต่ละสีอารมณ์การขี่ก็ไม่เหมือนกัน
มันลามไปรุ่นอื่นอะไรยังไงบ้างครับพี่
ก็ อันนี้เราก็ฟังจากเพื่อนมาอีกทีหนึ่ง ทำไมเล่นมังกี้ทำไมถึงไม่เอา N เข้ามา ใช่ แล้วเราก็เลยไปศึกษาดูว่า N มันมีกี่ตัว มีตัวไหนบ้าง แล้วเราก็ลองเอามาเพื่อมาศึกษาว่าเป็นยังไงแบบไหน พอเราเอามาคันหนึ่ง มันก็ยังไม่ถูกใจ ก็เริ่มเอาศึกษาดูว่า N มันมี ห้าสิบ มี แปดสิบ ใช่ ห้าสิบ แปดสิบ ต่างกันตรงไหน เราก็เลยลามไปแบบ แปดสิบ คนละสี ห้าสิบ คนละสี อะไรพวกเนี้ย ก็คนละอย่างกันเหมือนกัน ลำพังตัวผมเล็กด้วย ผมก็เลยไม่ไม่มองตัว สองร้อยห้าสิบ
ครับ
จากแต่ก่อนนะ ตัว สองร้อยห้าสิบ อ่ะ มันไม่มันไม่แพงเท่ากับพวกนี้ละ แต่ตอนนี้เริ่มหายากแล้ว สองร้อยห้าสิบ ราคามันสูงกว่าพวกนี้ละ อย่างพวกเนี้ย ห้าสิบ ซี ซี จริงแต่ตัวเครื่องมันเป็น
ครับ
แปดสิบแปด ซี ซี แต่งมาจากที่นู่นเลย ผมไม่ไม่ถนัดเรื่องแต่ง ผมก็เน้นจากที่นู่นแต่งมา แบบนี้ดีกว่า
อืม
เหมือนกับ เป็นรถประมูลที่นู่นด้วย แล้วก็เป็นรถตามบ้านที่เขาขายด้วย คนที่ญี่ปุ่นเขาเวลาเขาเบื่อเขาอะไรเขาก็ขาย
เขาเขาซ่อมของเขาเอง
เขา service เขาทำของเขาเอง ห้าสิบก็ขับได้ประมาณ หกสิบ ไม่เกินหกสิบ
ครับ
ใช่ แต่ส่วนเป็น แปดสิบแปด อ่ะ มันก็ขับอยู่ประมาณร้อยหนึ่ง เอา N คันแรกก็กดประมูล ให้คนที่เขาซื้อในจุดจุดเนี้ย เราให้เขากดประมูลให้
พอมาเล่นจริงๆแล้วรู้สึกชอบมันกว่าเดิมหรือว่ามีความรู้สึกยังไงบ้าง
ชอบในรูปทรงของเขา มันดู เราขับขี่ง่าย
ครับ
แล้วใจเรามันชอบทูทีอยู่แล้ว ใช่ มันก็เลยเหมือนแดดบ้านเราย่อลงมา ให้มันเป็นคันเล็ก ของเรามันได้มาแรกๆไม่ค่อยสวย เราอยากได้สวยกว่านี้
ก็ขายทิ้งไปบ้างอะไรบ้างอ่า
ใช่ใช่ใช่ คันไหนที่เขาจะขายที่ญี่ปุ่นหรือยังไงอย่างเงี้ย เราก็เขาก็จะส่งมาให้เรา ตัดสินใจก่อนว่าเราจะเอาไหม เราก็ถ้าสวยจริงเราถึงจะเอา
เอามาจากนู่นก็มีเอกสาร
เออ เราต้องทำเองครับ เอกสารสรรพสามิตเราต้องทำเอง
อ๋อ
ต้องเดินเรื่องเอง บางคันที่เอามาคือเราอยากจะขี่อย่าง เค ที เอ็ม แปดห้า เราก็อยากขี่แบบคนละ feel กัน อยากลุยบ้าง เราก็เลยกดเข้ามาซื้อเข้ามา
ถ้าคนรู้ช่องทางเหมือนกันมันก็ไม่แปลกที่จะหารถแรขนาดนี้มาเก็บสะสมได้
ก็ได้แต่ขึ้นอยู่กับคนหา ถ้าคนหาไม่เก่งก็ไม่ได้ เพราะญี่ปุ่นน่ะเขาจะเก็บรถในบ้านเลย เขาไม่ได้ขาย ตามท้องถนน
ผมใช้คำว่าเนื้อคู่ได้ไหม
ก็ใจเราอยากได้ แปดสิบ สวยๆ ก็ได้มาอย่างเงี้ย เราเราไปญี่ปุ่นเอง เขาก็พาเราไปดูไปหา
ครับ
ก็เจอ ก็ประมาณนั้น
มันมันมีอะไรที่พี่ทำเองบ้างไหมพวกเครื่องหรือว่าอะไร
อ๋อ คอนเซปต์ยังเป็นรถเดิมอยู่ เครื่องเดิมอยู่ ใช่ครับ เป็นเสื้อเดิมเราก็จะแต่งคือให้เพื่อน modify นิดหน่อย ให้มันขับขี่ได้จริง
พอเราเอามาขับเองแล้วปุ๊บมันมันก็ต้องมีเขาเรียกว่าไงอะ
ขยับ
ปรับให้มัน
ใช่ให้มันเท่ากับเรา
ตรงกับเรา ไอ้รถที่เห็นอยู่ตรงเนี้ยสมบูรณ์พร้อมใช้งาน
พร้อมใช้งานทุกคัน แล้วก็ขี่ทริปได้
ครับ ครับ
ใช่
เค ที เอ็ม หรืออะไรพวกเนี้ยมีความชอบยังไงหรือว่าเพิ่มเติมอะไรยังไงพี่พี่ถึงหา
มันเป็นคันเล็กด้วย แต่เคยศึกษาว่า หกห้า หกห้า มันไม่มีเกียร์ ก็เลยเอามาเป็น แปดห้า
ไง
พวกเนี้ยคือเราเราไม่ได้ขับบ่อยขนาดนั้น เพราะมันเป็นล้อหนาม เราก็แค่ขี่แบบแถวบ้าน ขี่ในสนามหน้าบ้านมั่งอะไรเงี้ย อยากรู้ feel ว่ามันเป็นแบบไหนยังไง อยากรู้เครื่องมากกว่า
ชอบในรูปร่างหน้าตาเขาแหละ
ใช่สวย
แล้วก็ค่อยเอาเขามา
ใช่ คือเราเราดูก่อนว่ารูปลักษณ์หน้าตาของเขาเป็นยังไงแบบไหน
เก็บสะสม
พอเราชอบปุ๊บเราก็เอาเข้ามาลองดู
ถ้าจะหามาใช้หามาเก็บสะสมได้แบบพี่ขนาดนี้ในยุคนี้มันมีความยากความง่ายยังไง
มันก็ไม่ได้ยากนะ เพราะคนอื่นเขาก็เอาเข้ามาได้เหมือนกัน แต่มันเป็นกลุ่มเฉพาะกลุ่มครับ บางคนเขาส่วนมากเอามาเล่น
ครับ
แต่ผมเน้นชื่อชอบเราก็เอามาเก็บสะสมไว้ แค่นั้น มาซ่อมเอง ซ่อมบำรุงเอง สำหรับเครื่อง ตัวเปลือกมันก็สภาพนั้นเลย มันมีตำหนงตำหนิผมก็ไม่ได้บิ้วสีเดิม ผมเน้นสีเดิมมากกว่า